ปลอดภัยจากพยันตรายทั้งหลายทั้งปวงนะเดินทางก็ปลอดภัย อ่า แล้วก็เป็นเด็กน่ารักอย่างนี้ตลอดไปแค่นี้แม่ก็ชื่นใจแล้ว
อุ้ยซึ้งมากละครปังมากค่ะ ตอนนี้ลูกผู้ชาย
ใครอวยพรวันแม่แล้วก็
ซึ่งละครเรื่องนี้
รายงานตัวมาครับ
มาก
คอมเมนต์มาได้ครับ
แฟนๆติดตามด้วยนะคะ
อ่ะลูกผู้ชายไม่ได้พ้นนี่นั่นเนี่ย
มานี่ไอ้เหยิน
กันใหม่ช่วงหน้าค่ะ
ไอ้ ไอ้ไอ้โจรสองพัน
อืมรีบไปนั่งที่เดิมมากเลยนะ
มาไอ้โจรสองพันถอยไป ถอยไป
อ๋อถอยชนเก้าอี้ถอยชนโต๊ะโอ้ย
มึงมา มึงหาเมื่อคืนกูไม่หาเมื่อคืนให้ได้มึงมา
ไอน้ำของบุหรี่ไฟฟ้ามีสารพิษเข้า
ดูชื่อ
ทำลายปอด
ไว้หนึ่งคน
เข้าสู่ช่วงที่สองค่ะ ไปดูนักแสดงรอยรักรอยบาปกันค่ะ ว่าเขาจะรีวิวคุณแม่ของเขาในละครกันยังไง ไปชม
มา
สองท่านครับ รายงานตัวมาได้นะครับ
ห้าหกแล้วแต่จะได้คนไหน
ภูมิปิ่นบิ๊กเอ็ม
แล้วก็มี
เขามารีวิวคุณแม่ของตัวเองในละครกันหน่อยว่าเป็นคุณแม่แบบไหนไปดูกันค่ะ
โอ้ยแม่หญิงก็จะเป็น
ทางไว้แล้วนี่
น่ารักจะดุก็ดุแต่ลูก
เนี่ย คนเนี้ย
ไม่ค่อยดุคนอื่น ใครทำอะไรไม่เป็นไรเลยร้องห่มร้องไห้แล้วก็มาลงที่ลูกเอง
ดูในกลุ่มสี่สี่ห้าคนได้เนี่ยกูเจอไว้แล้ว
คือเขา
แต่
เหมือนแบบวิธีการ
กูให้ทักส่วนตัวเพราะอะไร
คือ
ให้มึง
อยู่ในบ้านเนี้ยเรา
ปิดให้ได้เข้า วี ไอ พี
แม่ใส่เรียบร้อยแม่ใส่เรียบร้อยก็
หมดเลย
สอนเราเป็นหลักแล้วก็ให้เราเหมือนแบบมี
ต้องได้อย่างร้อยห้าคน
แม่อิ่มก็อ่อนน้อมถ่อมตนแม่เป็นยังไงลูก
จะพอจ่ายกู สองแปดเก้า ได้วะเรามา แล้วกูช่วยมึงได้แค่นี้มึงมึงมานั่งทำเลย
โดนโดนโดนตลอด
แม่พิงนะครับก็จะเป็นแนวแบบ จี๊ดจ๊าดหน่อยสายวีหน่อยเป็นคนขี้หึงหวงลูกชายตัวเองมากๆนะครับ ส่วนอ่าแม่พร้อมก็พร้อมเนี่ย ก็จะเป็น feel แบบเบาๆอ่อนโยน เป็นตัว support ตะเภามากๆแม่พิง
สวัสดีทั้งสามท่านครับสวัสดีทั้งสามท่านครับ
คอยแบบ สายเบรกเอ้ย
สวัสดีทั้งสามท่านครับ
ตามใจลูกหน่อยเข้าใจลูกหน่อยอะไร feel นั้นน่ารักคนละแบบคนนึงไปแล้วอีกคนนึง
ดูดูไอ้นั่นแหละไอ้เสื้อขาวน่ารักนะตอนไว้ผมสั้นกับตอนผมยาวคนละคนเลยอ่ะ
ก็เป็นเมียหลวงอะเนาะเขาก็จะไม่ค่อยชอบขี้หน้าแบบ
เนี่ยผมสั้นเนี่ย
พวกบ่าวท่านหรือ
แล้วไปผมมาน่ารักนะ
คนอื่นๆอะไรแบบนี้ เป็นคนที่ชอบใส่ร้ายคนอื่น แล้วก็ส่งต่อมาถึงลูก
เดี๋ยวดูเขาให้รีวิวไม่ได้ให้ด่าแม่
ไม่ใช่ ก็แม่ก็แม่เป็นคนแบบนี้จริงๆ แต่ว่า แต่ว่าเขาก็จะมีมุมที่แบบเป็นเป็นคนน่าสงสารอะไรแบบเนี้ยแต่ว่าหนูยิ้มไม่ได้เป็นแบบนั้นนะคะ ของหนูพุ่งทั้งคู่เลย ไม่มีใครเบรกใคร
สำคัญนะครับก็คือพ่อแม่แม่ทุกคนรักรักลูกทุกคนมากๆก็คือแบบ คอย support ทุกอย่างหนูยิ้มเนี่ย
อ่าหน้าทิม
พอมีคนอื่นเข้ามา เวลาเหมือนลูกตัวเองจะเสียเปรียบวิ่งเข้าไปละช่วยลูกตัวเองอะไรอย่างงี้อ่า
ยังไงก็ฝากติดตามพวกเราทุกคนด้วยนะคะ ในละครรอยรักรอยบากรับรองว่าทุกๆ อี พี เนี่ยมันจะเข้มข้นขึ้นแล้วก็สนุกขึ้นแน่นอนค่ะ ฝากติดตามด้วยนะคะ
ห้ามพลาดความสนุกคืนนี้เพราะมีหลายเรื่องที่ทำให้เรือนของพระยาพิสุทธิ์ลุกเป็นไฟ รอชมหลังจบเส้นทางบันเทิงนะคะ
งดเหล้าเข้าพรรษาได้คุณคนใหม่ เลิกเหล้าโทร หนึ่งสี่หนึ่งสาม สำหรับวันนี้สมายกับคุณแม่ขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
เกษตรกรไทยเป็นผู้ผลิตอาหารเลี้ยงประเทศมาตั้งแต่อดีตอันยาวนานจนถึงปัจจุบัน แม้พลเมืองของชาติจะทวีขึ้นมากเพียงใด เกษตรกรก็ผลิตอาหารได้เพียงพอเสมอ ซ้ำยังสามารถส่งออก
โทรคุยได้โทรคุยเลยไม่ต้องอาย
มาก
แล้ววิธีนี้ไม่มีอายแล้ว
ของเราเลี้ยงตนเองได้นี้ เป็นความสำเร็จ
เจ๊ตีมาเจ๊ตีไปซื้อของ
ไม่ว่าเกิดภาวะการเช่นไร เราจะอยู่รอดได้เสมอ เนื่องจากคนไทยเป็นผู้ผลิต ไม่ใช่จะเป็นเพียงผู้บริโภคเท่านั้น
ครับสำหรับ ช่องนะครับสองแสบ Channel นะครับ ก็เนื่องในวันแม่แห่งชาตินะครับ ก็ขออวยพรให้ เอฟ ซี แฟนคลับทุกท่านจงมีแต่ความสุขความเจริญ คิดหวังสิ่งใดก็สมความมุ่งมั่นปรารถนานะครับ อย่าลืมบอกรักแม่ทุกๆคนนะครับสำหรับ เอฟ ซี แฟนคลับนะครับผมนะครับ
เอาแล้ว
ก็ขอให้เฮงให้ปังนะครับสำหรับงวดนี้นะครับ ขอให้เป็นให้ปังขอให้มีคนรัก
แชทให้ได้ห้า
ขอให้สมปรารถนาทุกๆประการนะครับสำหรับ เอฟ ซี แฟนคลับพลังรักพลังบวกพลังเงียบบ้านฮักทุกหลัง เอฟ ซี ทุกๆคนนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ช่องสองแสบ Channel ไว้ด้วยนะครับผม
กันดารเบิกบาน
นะครับ ขอบพระคุณครับ
น้ำดำริล้ำชุ่มฉ่ำวนา สิ่งแวดล้อม